บทนำของข้อกำหนด ISO 27001 เวอร์ชัน2022 และการบริหาร C I A ISO 27001 เวอร์ชัน2022 เป็นข้อกำหนดสำหรับการจัดตั้ง ดำเนินการ บำรุงรักษา และปรับปรุงระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลอย่างต่อเนื่อง การนำระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลมาใช้ เป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์สำหรับองค์กร การจัดตั้งและการดำเนินการระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลขององค์กร ได้รับอิทธิพลจากความต้องการและวัตถุประสงค์ขององค์กร ข้อกำหนดด้านความปลอดภัย กระบวนการขององค์กรที่ใช้ ขนาดและโครงสร้างขององค์กร ซึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลเหล่านี้คาดว่าจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลบนพื้นฐาน 3 เสาหลัก C I A Confidentiality คือการรักษาความลับ Integrity คือความถูกต้องสมบูรณ์ Availability คือความพร้อมใช้งานของข้อมูล โดยการใช้กระบวนการจัดการความเสี่ยงและให้ความมั่นใจแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ว่าความเสี่ยงได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม สิ่งสำคัญคือระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลต้องเป็นส่วนหนึ่ง และรวมเข้ากับกระบวนการและโครงสร้างการจัดการโดยรวมขององค์กร และต้องพิจารณาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลในการออกแบบกระบวนการ ระบบข้อมูล และการควบคุม คาดว่าการดำเนินการระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล จะปรับให้เหมาะสมตามความต้องการขององค์กร หากท่านต้องการทราบขั้นตอนการตรวจรับรองมาตรฐาน ISO 27001 เวอร์ชัน2022 และข้อมูลสนับสนุนอื่น ๆ เพื่อกระบวนการตรวจรับรองตามขั้นตอน สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และเมื่อผ่านการตรวจรับรองแล้ว ท่านจะได้รับใบรับรองมาตรฐาน ISO 27001 เวอร์ชัน2022 จาก URS ประเทศอังกฤษ